สวัสดีค่ะ วันนี้น้องก็อยู่บ้านที่ต่างจังหวัดนะคะ สุพรรณบุรี จะมีkitchen นะคะ เป็น outdoor kitchen นะคะ ก็คือนี่ค่ะ ใส่เสื้อนิวยอร์กนะคะ เตรียมแล้วนะคะ นิวยอร์กปีหน้าเจอกันนะคะ อเมริกานะคะ น้องก็เป็น solo backpacker นะคะ ก็ช่วงนี้ก็ว่างนะคะ การลงทุนอะไรงานก็สามารถเคลียร์จัดการกับชีวิตแล้ว สิ่งที่สำคัญกับชีวิตนะคะ หลายๆคนน่ะเข้าใจผิดว่า คือน้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะคะ เวลาคนเราเนี่ย พอมันยังไม่มีประสบการณ์หรือว่ายังไม่มีความรู้อะค่ะ มันจะมองไม่เห็นว่าชีวิตน่ะต้องทำยังไง เพราะฉะนั้นน่ะเมื่อเมืองไทยนะคะ มันไม่มีใครสอนแล้วก็เป็นเมืองที่กำลังพัฒนานะคะ หลายๆคนเนี่ยที่เขาได้ออกไปอยู่ต่างประเทศหรือว่าไปอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาก็จะได้เห็นชีวิต แล้วพอกลับมาเมืองไทยเนี่ยหลายๆคนจะคุยแล้วก็เข้าใจเรียกว่ามีความคิดเห็นแตกต่างจากชีวิตที่อยู่เมืองไทย เวลาเรียกว่าเคยอยู่กะลาแล้วไปอยู่กะละมังได้เห็นอะไรที่มันใหญ่กว่า ได้เห็นอาชีพที่มันมากกว่า ได้เห็นความสุขได้มีความรู้ อ่านภาษาอังกฤษได้ ได้ไปเห็นอะไรมาเยอะแยะมากมายทีนี้ พอกลับมาเมืองไทยเนี่ยก็อยากจะกลับมาพัฒนาอยากมาเป็นนักการเมือง แต่ว่าเส้นทางการเมืองเนี่ยมันเราจะเห็นว่าคนดีไม่มีที่ยืนนะคะ หรือว่าไม่สามารถเข้าไปหาบริหารประเทศได้เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเกมการเมืองนะคะ ตอนนี้มันต่อสู้กันด้วยเงินนะคะ เงินของพวกที่เป็นนักเลงการเมือง คือเขาเข้าไปหาผลประโยชน์ หาเงิน แล้วก็เอาเงินมาให้ประชาชนซื้อเสียงเข้ามาก็เข้ามาบริหารต่อไปอะค่ะ คืออันนี้มันเป็นวงจรอุบาท แต่ว่ามันไม่มีใครแก้ได้แล้วค่ะ นี่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ และทุกพรรคการเมืองก็จะไม่มีพรรคไหนที่ก็ยังมีพรรคก้าวไกลที่ยังไม่ได้ซื้อนะคะ แล้วก็อาจจะมีพรรคประชาธิปัตย์บางส่วนหรือเปล่า คืออันนี้เราไม่รู้ว่าใครซื้อไม่ซื้อแต่ว่าคนน่ะมันจะมีความเข้มแข็งทางจิตใจได้นานขนาดไหนในเมื่อเกมการเมืองนะคะ มันซื้อกันด้วยเสียงมันซื้อได้เงินค่ะ เหมือนคุณไปซื้อเกมนะคะ คุณจะผ่านด่านที่1ไปเนี่ย คุณต้องใช้เงินนำทางทุกอย่างเลย ถามว่าเงินมีความสำคัญไหมข้อ1คุณต้องกลับมาคิดเลยนะคะว่าเงินมีความสำคัญมาก เพราะมันปูทาง ปูเส้นทางให้คุณน่ะเข้าไปเป็นนักการเมืองนะคะ คนมีความรู้ความสามารถนะคะ ไม่ได้เข้าไปนะคะ เพราะว่าพอไม่โกงไม่โกงก็จะไม่มีเงิน พอไม่มีเงินก็จะไม่ได้ไปซื้อเสียงไปยัดใต้โต๊ะให้ผู้ใหญ่อะไรไม่ได้นะคะ น้องก็เริ่มที่จะเขาเรียกว่า ยังไม่ได้ออกทางการเมืองนะคะ แต่ว่าน้องเห็นสังเกตเหตุการณ์ทางการเมืองเนี่ยคนที่เข้ามาบริหารในการเมืองเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกันนะคะ คือเข้ามาจากการที่ คุณก็เห็นเอาอะค่ะนี่ไม่อยากจะพูดนะคะ คือคนเรามันมีทั้งดีทั้งไม่ดี บางคนก็เข้ามาเอาประโยชน์ของตัวเองด้วย แล้วก็ทำประโยชน์ให้สังคมด้วยอย่างเงี้ย เราก็ว่าไม่ได้ ส่วนคนที่เป็นคนดีอยากไม่ซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงมันเข้ามาไม่ได้ ทีนี้ก็ต้องยอมรับความจริงใช่ไหมคะว่า โลกเขาเล่นเกมกันอย่างนี้แหละ โลกมันเปลี่ยนไปแล้วอะค่ะ ทีนี้ก็ถึงเวลาที่น้องจะได้ออกไปท่องเที่ยว <laughs> ตามความฝันของตัวเองน้องนี่ก็ไปมา ไปเที่ยวมาแต่ก่อนก็เป็น backpacker นะคะ แล้วก็เป็น spiritual นะคะ ก็ไปเรียนจักระมาที่อินเดียนะคะ นั่งสมาธิ ท้ายที่สุดก็มาเรียนเจริญ สมาธิกรรมฐานนะคะ และหลายๆคนที่มาตามน้องนะคะ คือน้องเป็น hyper น้องบอกเลยนะคะ น้องเป็นคนที่ มีเวลาว่าง เพราะว่าน้องได้จัด เขาเรียกว่าเกษียณอายุไป ตั้งแต่ตอนนั้นกลับมาเมืองไทยอะค่ะ น้องก็ทำการเมือง แล้วก็ ทำเรื่องการลงทุนทำโปรเจกต์นะคะ เรียกว่ามีเวลาว่างมาก แล้วก็ใช้เวลาทั้งหมดในการพัฒนาตัวเอง นะคะ แล้วก็ทำเพื่อประโยชน์ของคนอื่นคือสังคม เป้าหมายแกนของชีวิตของคนนะคะ หลายๆคนเนี่ยที่ไปตั้งเป้าหมายว่าจะต้องมีเงินมีอำนาจมีตำแหน่งนะคะ เขาจะกลายเป็นหนูถีบจักร เขาจะไม่เข้าใจคำว่า คือเขาจะมีความทุกข์และความสุขค่ะ เขาจะมีชีวิตจบไปเหมือนสตีฟ จ็อบส์ นะคะ ก็คือ มีปัญหากับความสัมพันธ์ทางครอบครัว ไม่มีความรักที่แท้จริง เพราะว่าเอาชีวิตทุ่มเทให้กับความสำเร็จในเรื่องของงานเรื่องของเงินนะคะ แต่ว่าไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องใจหรือว่าชีวิตหลังความตายนะคะ เมื่อวานน้องดูรายการของRetrospect รายการของคุณเลค่ะ ที่เขาจัดแล้วก็ กับคุณพุทธคุณต้าบาร์บี้นะคะ ก็ ยุค 90 นะคะ เขาก็มาคุยกันเมื่อวานนั่งดูทั้งวันเลย ว่าไอ้ Retrospect เนี่ยก็พูดถึงออกเพลงมาชีวิตหลังความตายนะคะ ชีวิตหลังความตายหมายความว่า ไอ้นักวงเนี้ยวงดนตรี Retro เป็นวงร็อกนะคะ เป็น metal นะคะ heavy metal นะคะ ก็คือ หนักรุนแรงแล้วก็นักร้องเขาลาออกนะคะทำให้วงเนี่ยแทบจะล่มสลายนะคะ เพราะว่ามันคือการทำงานเป็นทีมใช่ไหมคะ ทีนี้มันก็เหมือนเรือแตกแพแตกมันก็ไม่ต่างอะไรกับประชาธิปัตย์ตอนนี้นะคะ ซึ่งคนที่อยู่กอบกู้ทั้งหมดนะคะ น้องขอแสดงความคารวะเลยว่าคุณน่ะ ไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่อง คุณให้ความสำคัญเรื่องอุดมการณ์นะคะ คุณ น้องก็เป็นอย่างนั้นนะคะมีความอยากดีอยากมีอยากได้อยากจะไปอยู่พรรคอื่นเหมือนกันอยากจะไปเป็นรัฐบาลร่วมกับพรรคอื่นแต่ว่า พอท้ายที่สุดแล้วอะค่ะสามัญสำนึกในจิตใจมันก็แก่ละ อยู่รักษาบ้านเราดีกว่าน้องก็เริ่มรู้สึกรักประชาธิปัตย์ขึ้นมา จากจิตใจข้างในเลยนะคะ รักความเป็นประชาธิปัตย์ไม่ว่าจะดีจะเลวจะในชีวิตในประชาธิปัตย์ของเราเนี่ยก็เหมือนชีวิตหนึ่งที่ต้องผ่าน ทั้งเรื่องที่มีความสุขและเรื่องที่มีความทุกข์เหมือนชีวิตมนุษย์เลยค่ะมันเป็นเวฟอะค่ะมันขึ้นมันลงใช่ไหมคะทีนี้เราต้องบริหารจัดการตัวเองยังไงนะคะอย่างน้องที่ออกมาพูดนี้ก็คือน้องคิดว่าสังคมการเมืองไม่ว่าคดีของคุณพิธาลุงพลคดีต่างๆอะค่ะมันเป็นเรื่องที่ถ้าเรา analyze analysis นะคะเราจะเห็นว่าการวิเคราะห์คดีต่างๆที่อยู่ในโลกออนไลน์ที่เราเห็นข่าวทุกวันเนี่ยมันเป็นด้านลบมันเป็นสังคม negative environment negative นะคะก็คือสังคมสภาพแวดล้อมเมืองไทยมันกลายเป็นแข่งแย่งแข่งขันของคนไม่ดีอะค่ะมีแต่ข่าวไม่ดีข่าวดีๆไม่ค่อยมีนะคะ ข่าวเด็กเก่งเด็กประสบความสำเร็จธรรมะธรรมโมอะไรเงี้ยเขาคนข่าวดีๆไม่ค่อยมีอะค่ะมีแต่ข่าวไม่ดีนะคะ มันเป็นข้อบอกว่าอะไรรู้ไหมคะเป็นข้อที่บอกว่าสังคมเข้าสู่กลียุคแล้วค่ะมันมีคนชั่วคนไม่ดีมากกว่าคนดีเพราะว่าความดีนั้นทำยากนะคะต้องเอาชนะจิตใจตัวเองก็คือเอาชนะกิเลสความอยากดีอยากดีเหนือกว่าคนอื่นความอยากได้อยากมีอำนาจอยากมีตำแหน่ง อยากรวยอยากทุกอย่างอะค่ะ แต่ว่าไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องจิตใจและความสุขแล้วก็มาบอกว่าคือความสุขจากวัตถุมันแป๊บเดียวนะคะจากตำแหน่งนะได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศแต่คนก็ยังอยากค่ะคนส่วนใหญ่ก็อยากมีน้องก็อยากมีนะคะ ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ไม่อยากมีนะเอาประสบการณ์ตัวเองมาพูดเลยเพราะว่า อยากเข้าไปบริหารอยากลองใช้ความรู้เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสเข้าไปก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เกมนี้มันเล่นยังไงเราก็เข้าใจนะคะแล้วก็ยอมรับความจริงแล้วก็ไม่เอาตัวเองไปสร้างปัญหาก็คืออยู่ได้รับสภาพได้อดทนแล้วก็ทำงานในหน้าที่ของเราต่อไป นะคะสนับสนุนสิ่งที่ดีแล้วก็ ไม่ร่วมทำกิจกรรมที่ไม่ดีนะคะชัดเจนในตัวเองน้องเป็นคนที่เคลียร์ชัดนะคะแล้วก็นี่ค่ะอุ้ยเสื้อนิวยอร์กนิวยอร์กนะคะ United States นะคะน้องก็ คิดว่าถ้าไม่ได้มีตำแหน่งอะไรทำงานอะไรในพรรคแล้วก็พรรคยังเป็นฝ่ายค้านอยู่เนี่ย ก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากก็จะเริ่มเดินทาง ตามหาความสุขความฝันอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้นะคะก็จะเป็น take a break ทางการเมืองนะคะ เพราะว่า น้องไม่สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในจุดที่เข้าไปช่วยงานหรือว่าอะไรได้นะคะก็คนทุกคนจะมีอุดมการณ์แล้วก็มีความคิดของตัวเอง นะคะเลือกใช้ชีวิตแต่น้องนะเลือกความสุขเลือกความสบายใจ เลือกอุดมการณ์นะคะแล้วก็เลือกที่จะ อยู่ยังสังกัดเพราะเป็นสมาชิกตลอดชีพของพรรคประชาธิปัตย์นะคะยังสังกัดพรรคยังดูแลสมาชิกน้อยๆแสนกว่าคนนะคะในเขตพื้นที่แล้วก็ยังทำงานให้พรรคอยู่ แต่ว่าความสุขส่วนตัวก็คือมุ่งอ่านหนังสือฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วค่ะ เข้าสู่เรียกว่าคนแก่ใช้ชีวิตเหมือนคน80แล้วก็มีชีวิตเรียบง่ายนะคะหน้าไม่แต่ง ใส่เสื้อยืด ทาน กาแฟ <laughs> กับอาหารเช้า ง่ายๆเลยค่ะเนี่ยชีวิตของน้องที่สุพรรณบุรีค่ะ